สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยาหยีนิยายเสียง ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินไปกับนิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ และที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำนิยายเสียงเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ รักร้ายพ่ายรัก ตอนที่สาม
ถ้าไม่อยากให้ใครเห็น ก็เอาหน้าซบอกผมไว้สิ
อนาวินรู้ว่าเธออายที่ต้องถูกอุ้ม แต่มันก็สนุกดีเหมือนกัน เพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย อิงดาวเผลอสบตากับผู้หญิงสองคนที่เข้ามาใหม่ ทั้งสองก้มหัวให้อนาวิน พวกเธอคงเป็นพนักงานของเขา อิงดาวจึงใช้สองมือปิดหน้า และหันมาซบอกเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ใครวะแก ทำไมคุณวินต้องอุ้มแบบนั้นด้วย ฉันเห็นแผลที่หัวด้วยนะ แล้วต้องพามาห้องพยาบาลเองเลยเหรอ แฟนก็ไม่ใช่ คุณตารู้ต้องหึงแน่เลย งานแต่งก็อีกไม่กี่วัน
เสียงพนักงานซุบซิบกันอย่างออกรสเมื่อเขาอุ้มอิงดาวออกจากลิฟต์ สงสัยคงต้องตั้งกฎห้ามนินทาเจ้านายแบบเผาขน อนาวินได้ยินทั้งหมดเพราะประตูลิฟต์ยังไม่ทันปิดลงสองคนนั้นก็พูดถึงเขาแล้ว
ขอโทษค่ะ คุณ ไปเถอะ
อิงดาวแอบเงยหน้ามาบอกเขาแต่ก็ยังคงใช้มือบังหน้าของตัวเองเอาไว้ ส่วนเขาก็มองหน้าพนักงานอย่างเอาเรื่องก่อนจะพาอิงดาวไปที่ห้องพยาบาลซึ่งเธอก็ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่พยาบาลก็แนะนำให้พาเธอไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจดูอีกที มีเสื้อผ้าเปลี่ยนหรือเปล่า อนาวินถามเพราะเสื้อที่เลอะเลือดของเธอมันสกปรกและอาจจะติดเชื้อได้
ไม่มีค่ะ
ได้ยินดังนั้นเขาก็โทรศัพท์ไปสั่งเลขาให้ซื้อเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้อิงดาว
ขอบคุณนะคะ
ผมไม่อยากรู้สึกผิดที่ทำให้คุณเดือดร้อน
ฉันเผลอคิดว่าคุณไม่เหมือนที่คนอื่นพูดกันซะอีก
อิงดาวผิดหวังเล็กน้อยที่คิดไปว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจ แต่ที่ไหนได้ทำไปเพราะไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีนี่เอง ใครจะพูดถึงผมยังไงผมไม่สนใจ ยังไงคนพวกนั้นก็ต้องพึ่งพาผม ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งอยู่ดี รวมถึงคุณก็ด้วย
ค่ะ
อิงดาวสมน้ำหน้าตัวเองที่แอบรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เธอเคยได้ยิน แต่วันนี้เธอได้เจอกับตัวแล้วล่ะ ปากเขาเนี่ยคมเหมือนกรรไกรจริงๆ
เดี๋ยวฉันไปโรงพยาบาลกับน้องที่ร้านนะคะ คุณไม่ต้องเสียเวลาดูแลฉันหรอกค่ะ
ผมก็ไม่ได้บอกนี่ว่าจะพาคุณไป แต่คุณเอาบิลค่ารักษามาเบิกเงินกับผมได้
ฉันไม่เบิกหรอกค่ะ เสียเวลา
หมายความว่ายังไง
เสียเวลาดีๆของชีวิตฉันไงคะ ตั้งแต่เจอหน้าคุณเนี่ยชีวิตฉันวุ่นวายตลอด โดนตบ หัวแตก โดนด่าเสียหายๆแล้วก็โดน
เธอจะพูดว่าโดนจูบแต่เปลี่ยนใจไม่พูดดีกว่าแกล้งๆลืมไปน่าจะดีที่สุด
อยากได้ค่าทำขวัญใช่ไหม
ขอโทษนะ ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงินแบบนั้น
แล้วคุณเป็นคนแบบไหนล่ะ
แบบที่เรียกว่าเก่งมีไหวพริบและสวย
คนสวยจริงเขาไม่ชมตัวเองหรอกนะคุณ
เอาเป็นว่าตอนนี้หัวสมองฉันเหนื่อยมาก ขอตัวนะคะ อิงดาวยอมรับเอาดื้อๆเธอรู้สึกหนักอึ้งที่หัวมันเริ่มปวดตุบๆขึ้นมาอีกครั้งแถมยังรู้สึกอยากอาเจียนด้วย
คุณจะไปไหนไม่ได้ อย่าเดินแพร่เชื้อโรคในตึกของผมนะ เฮ้ยคุณอย่าอ้วกนะ
อนาวินเห็นเธอทำหน้าผะอืดผะอมก็ใจคอไม่ดี ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน
เอานี่ไป
อนาวินรีบหยิบถังขยะส่งให้ดีนะที่มันมีถุงพลาสติกรองรับอาเจียนของอิงดาวแต่อยู่ใกล้ต่อไปไม่ไหวเขาเดินออกไปห่างๆเพราะยิ่งได้ยินเสียงและกลิ่นก็อยากจะอาเจียนออกมาด้วย คุณ ลูบหลังให้ฉันหน่อย
ไม่
อนาวินไม่อยากเห็นภาพขยักแขยงเขาพยายามมองหาพยาบาลแต่ก็ไม่เห็นมี แล้วสิคุณ อิงดาวอึดอัดเต็มทนอยากจะเอามันออกมาให้หมดซึ่งอนาวินก็หมดทางหนีจึงเดินอ้อมไปด้านหลังเขากลั้นหายใจแล้วหลับตาไว้แต่หูทั้งสองข้างก็ได้ยินเสียงอาเจียนเต็มๆ อิงดาวกรีดร้องลั่นเมื่อผมและหลังของเธอเลอะไปด้วยอาเจียนของอนาวิน คุณมาอาเจียนใส่ฉันทำไมเนี่ย
เอื้อ
คุณ ฉันหรือเปล่าที่ต้องแหวะ แล้วอนาวินก็อาเจียนอีกระลอกจนไปเลอะหน้าเธอ ในความโชคร้ายก็ยังโชคดีที่ไม่มีเศษอาหารออกมาด้วย
เฮ้ยอย่ามาเช็ดนะ
อนาวินผลักเธอให้ออกห่างเพราะเธอจะเอาหน้ามาเช็ดที่เสื้อ เอาผ้ามาเอาน้ำมาฉันจะตายแล้ว เธอไม่กล้าลืมตาบอกตามตรงว่าน้ำตาจะไหลพูดออกมาก็กลัวจะเข้าปาก
นาย คุณดาว
ธนภัทรเข้ามาเห็นก็ตกใจเขารีบปิดปากและจมูกอย่างรวดเร็วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เอาผ้ากับน้ำมาเร็วๆพัด
อนาวินรีบสั่งออกไปและคิดว่านี่มันวันซวยชัดๆจะจัดการอะไรแต่ละอย่างก็สติแตกจนทำอะไรไม่ถูก
ผมว่า เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเดียวคงไม่พอครับ
ธนภัทรออกความเห็นเมื่อสถานการณ์สงบลงทั้งตัวอนาวินและอิงดาวส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่ว
ผมจะขึ้นไปอาบน้ำ
อนาวินรู้สึกทนกลิ่นต่อไปไม่ไหวจึงเอ่ยขึ้น ฉันอาบด้วย อิงดาวพูดไปโดยไม่ได้คิดไตร่ตรองอะไรต้องการล้างตัวด้วยสบู่กลิ่นที่หอมที่สุดในโลกโดยด่วน
ไม่ได้ คุณก็กลับไปอาบน้ำที่บ้านคุณสิ
อนาวินรีบปฏิเสธ นี่ คุณอ้วกใส่ฉันขนาดนี้คุณยังไม่มีน้ำใจอีกเหรอ คุณมีห้องพักอยู่บนตึกนี้ใช่ไหม
ไม่งั้นคุณคงไม่พูดว่าจะขึ้นไปอาบน้ำหรอก
มันเป็นห้องส่วนตัวของผมผมไม่ให้คุณเข้าไป
นี่คุณ จะไม่รับผิดชอบกับเรื่องนี้เลยเหรอ ที่ฉันหัวแตกก็เพราะแฟนเก่าของคุณอาละวาดใส่ฉัน ฉันขอแค่แวะไปอาบน้ำเพราะคุณมาอาเจียนใส่หน้าฉันขอโทษสักคำก็ไม่มี ยังจะให้ฉันไปอาบน้ำที่อื่นอีก แล้งน้ำใจใจร้ายอำมหิตตายด้านทุเรศไร้มนุษยธรรม
ที่ร้านคุณไม่มีห้องอาบน้ำ เหรอ
เขาถามด้วยเสียงอ่อนลงเพราะโดนด่าจนเถียงไม่ออกแค่แล้งน้ำใจคำเดียวก็แทงใจจนเจ็บจี๊ดแล้วนี่เล่นด่าไม่ยั้งตอกย้ำความผิดไม่หยุดเห็นหน้าเธอแล้วก็นึกถึงตอนตบไปสองฉาดเพราะจูบไม่ดูตาม้าตาเรือ และตอนนี้เธอเกรี้ยวกราดมากกว่าเมื่อคืนด้วยซ้ำ
ไม่มี มีแต่ห้องที่เอาไว้ปลดทุกข์
นายครับ ให้คุณดาวขึ้นไปล้างตัวสักหน่อยดีกว่าครับ
ธนภัทรเห็นทั้งคู่ยืนเถียงกันก็ปวดหัวแล้ววันนี้มันคงไม่จบเรื่องถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะ พูดเข้าหูมาก อย่างนี้ค่อยน่าฟังหน่อย เลขาคุณไม่ได้ทำให้ฉันเดือดร้อนเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เขายังเห็นใจฉัน แล้วฉันก็อุตส่าห์หน้าด้านขอเข้าห้องผู้ชายขนาดนี้แล้วคุณจะไม่เห็นใจฉันหน่อยเหรอ ไม่ต้องกลัวฉันจะข่มขืนคุณหรอกคุณนั่งเฝ้าหน้าห้องได้เลย จะได้สบายใจว่าฉันไม่ได้หยิบอะไรติดมือออกมา
ได้ ถ้าอยากอาบมากนะก็เชิญ
อนาวินแกล้งส่งสายตาเจ้าเล่ห์ไปที่อิงดาวเธอเห็นเขามองแบบนั้นก็รีบหันหน้าหนี
ฉันหมายถึงให้คุณเฝ้าฉันหน้าห้องคุณนะไม่ใช่หน้าห้องน้ำ
เหรอ จริงๆถ้าคุณเกรงใจผมขนาดนี้อาบพร้อมกันเลยดีไหมล่ะ
จะบ้าเหรอ อย่าพูดแบบนี้อีกนะ แล้วก็หยุดมองฉันด้วยสายตาหื่นด้วยแล้ว
นี่แค่แกล้งมองเฉยๆเองนะ ถ้าอยากเห็นว่าสายตาหื่นๆของจริงมันเป็นยังไงก็รอดูในห้องน้ำสิ ไปอาบน้ำกัน
เขาเอาคืนด้วยการจับมือเธอ
ฉันไม่ไปละ
อิงดาวสะบัดมือเขาออกเริ่มกังวลว่าเขาอาจจะพูดจริงขนาดเมื่อคืนไม่ได้รู้จักกันยังโดนจูบถ้าอยู่ในห้องด้วยกันจะไม่โดนมากกว่านั้นหรอ
ถ้าอยากให้คนรังเกียจแล้วมองคุณแบบขยักแขยงก็เชิญนะ กลิ่นตัวแบบนี้แค่ออกจากห้องพยาบาลคนอื่นก็ยกมือปิดปากปิดจมูกแทบไม่ทัน ถ้าเดินออกไปข้างนอกอีกมีหวังรถขยะจับคุณขึ้นรถแน่ๆ
นี่เสื้อผ้าฉันใช่ไหมคะ คุณพัด
อิงดาวไม่รู้จะเถียงอะไรเธอยอมแพ้เขาแล้วหันไปมองถุงกระดาษที่ธนภัทรวางไว้ใกล้ๆ
ใช่ครับ
เดินนำไปสิ
เธอหยิบมันมาถือเอาไว้หันไปมองค้อนใส่อนาวินที่ยิ้มแบบผู้ชนะเขาเดินนำเธอไปที่ลิฟต์กดหมายเลขชั้นสูงสุดของตึกพร้อมกับรหัสอีกสี่ตัวเพื่อยืนยันตัวตนบนชั้นนี้เป็นที่พักส่วนตัวของอนาวินถ้าไม่มีรหัสที่ถูกต้องลิฟต์ก็จะไม่ทำงาน และในที่ที่อากาศถ่ายเทน้อยแบบนี้ทั้งสามคนพยายามกลั้นลมหายใจให้ได้มากที่สุดเพราะกลิ่นมันตลบอบอวนเหลือเกิน
คุณเข้าไปอาบน้ำก่อนผ้าเช็ดตัวอยู่ในตู้หน้าห้องน้ำ
อนาวินบอกอิงดาวเมื่อเข้ามาถึงในห้อง แล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ผ่านครัวไปอยู่ขวามือ
ขอบคุณ อิงดาวก็เดินอย่างระมัดระวังและระแวงเจ้าของห้องสายตาคอยมองรอบๆเพื่อสังเกตสิ่งต่างๆว่าหากโดนเขาทำไม่ดีไม่ร้ายพอจะมีอะไรฟาดหัวเขาได้บ้าง แต่สุดท้ายกลิ่นเหม็นก็บอกให้ตัวเองเข้าไปอาบน้ำก่อนเถอะเหม็นซะขนาดนี้ถ้าเขาปล้ำน่าจะหมายความว่าเขาพิศวาสมากหรือไม่ก็โรคจิต เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ
กูจะเข้าห้อง
อนาวินตัดสินใจบอกเลขาที่ยืนอยู่กับเขา
ครับ ผมก็อยากนั่งพักเหมือนกัน
ตั้งแต่เช้าใช้ขาในการทำงานเยอะเหลือเกิน
กูจะเข้าไปคนเดียว
เจ้านายบอกด้วยเสียงเข้มขึ้นและครั้งนี้เขาจ้องหน้าธนภัทรด้วย
จะเข้าห้องคนเดียวเหรอครับ ใช่
คนเดียว ผู้เป็นเลขาทวนคำพูดของเจ้านายอย่างสับสน
ใช่ กูจะเข้าไปในห้องของกูคนเดียว มึงมีปัญหาอะไรไหม
ไม่ไม่ ไม่มี
ไม่มีปัญหาครับ ผมจะลงไปคุมงานที่ห้องจัดเลี้ยงต่อพอดี ดีแล้วถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีอะไรสำคัญ
ก็ไม่ต้องโทรหานาย ใช่
งั้น
ผมไปนะครับ เออ ไปนะครับ เออถอยไปอย่ายืนขวางประตูสิวะ บ๊ายบายครับ
ธนภัทรส่งยิ้มกรุ้มกริ่มให้เจ้านายยิ้มแบบที่ผู้ชายด้วยกันเข้าใจเจ้านายของเขาคงอยากจะทำอะไรสักอย่างกับผู้หญิงในห้องเป็นแน่ แต่ก่อนจะคิดอะไรไปไกลกว่านี้เสียงปิดประตูดังปั้งก็เป็นสัญญาณว่า มึงรีบๆไปซะไอ้พัด
หาอะไร
เสียงเจ้าของห้องดังขึ้นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอิงดาวที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำก็สะดุ้งตกใจจนผ้าเช็ดตัวหล่นลงพื้นโชคดีที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วไม่มีการอ่อยด้วยการออกมาแต่งตัวข้างนอกหรอกค่ะ เมื่อมองไปที่อนาวินก็เห็นเขายืนกอดอกพิงผนังเลื่อนสายตามองลงต่ำไปเรื่อยๆเพราะกล้ามท้องดึงดูดสายตาเหลือเกิน มองจนรู้ว่าเขามีเพียงผ้าเช็ดตัวผูกเอวเพื่อปกปิดบางอย่างเอาไว้เท่านั้น
ผมถามว่ามองหาอะไรอยู่ครับ ของที่คุณหามันอยู่บนตัวผมเหรอ
เขายกคิ้วสูงส่งไปให้แล้วมองอิงดาวที่แต่งตัวเรียบร้อยออกมาจากห้องน้ำชุดกระโปรงที่ธนภัทรเลือกมาให้ดูไม่เข้ากับบุคลิกคล่องแคล่วของเธอสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ทำให้ดูแย่นะ ฉัน ฉันหาถุงใส่เสื้อผ้าที่เปื้อน
ทิ้งลงไปในนั้น
เขามองตรงที่ถังขยะหน้าห้องน้ำอิงดาวก็มองตามก่อนจะม้วนเสื้อผ้าของตัวเองและใส่มันลงไปในถัง ทิ้งแล้วเหรอคะ
ทิ้งสิ ผมไม่ซักหรอก ไปนั่งรอผมก่อน คุณลงไปข้างล่างไม่ได้ ถ้าไม่มีรหัส
อนาวินพูดจบก็เดินตรงมาหาอิงดาวเรื่อยๆเขามองเธอในทุกๆก้าวที่เดินเข้ามา อิงดาวมองซ้ายมองขวาแล้วรีบพุ่งตัวออกมายืนในที่ที่กว้างกว่าหน้าห้องน้ำเพื่อหลีกทางให้เขา อนาวินเห็นเธอรีบหลบก็เผลอยิ้มน้อยๆออกมาก่อนจะเข้าห้องน้ำไป อิงดาวถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่เมื่อครู่รู้สึกว่าชีวิตจะไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ ว่าแล้วก็เดินออกมาที่ห้องนั่งเล่นมันถูกตกแต่งคล้ายๆกันกับห้องอื่นๆเนื้อไม้สีน้ำตาลอ่อนตัดกับเฟอร์นิเจอร์สีขาวทำให้ห้องพักดูอบอุ่นน่าอยู่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันแต่ไม่ค่อยมีของตกแต่งเท่าไหร่นัก นั่นอาจเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นประจำอิงดาวถือวิสาสะเดินไปยังระเบียงด้านนอกมีต้นไม้สองสามต้นในกระถางและมีหญ้าเทียมช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวทำให้สดชื่นขึ้น เธอนั่งลงที่เก้าอี้รูปทรงรังนกเบาะที่วางอยู่ในนั้นนุ่มนิ่มจนรู้สึกผ่อนคลายเมื่อก้นได้สัมผัส เธอสูดอากาศธรรมชาติเข้าปอดก่อนจะหลับตาหลบแสงแดดนั่งรับลมอยู่อย่างนั้นพยายามทำให้สมองได้ผ่อนคลายจากเรื่องหนักๆที่ผ่านเข้ามาในวันนี้
ไปนั่งทำอะไรตรงนั้น ลุกออกมา
อิงดาวลืมตาขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงของอนาวินเขาอยู่ในชุดเดิมก่อนเข้าห้องน้ำเพิ่มเติมคือมีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กไว้เช็ดผมด้วย ขอโทษค่ะ เธอรีบลุกขึ้นแล้วเดินเข้าห้องมาอย่างรวดเร็วทำไมเขาอาบน้ำเร็วอย่างนี้นะ หรือว่าเธอพักสายตานานไปจนลืมเวลา
ผมบอกให้นั่งรอก็คือนั่งรอ ไม่ใช่เดินไปเดินมาในห้องของคนอื่นแบบนี้
อนาวินทำเป็นหงุดหงิดเพราะอิงดาวทำให้เขานึกถึงกันตาขึ้นมาสุดหัวใจ เธอชอบนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นแล้วทำแบบที่อิงดาวทำไม่มีผิดเพี้ยน ขอโทษค่ะ คือฉันเห็นว่าลมมันเย็นดีเลยออกไปนั่งรอคุณข้างนอก และฉันก็ไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะคะ ว่าแล้วก็ขยับตัวไปมาเห็นไหมล่ะไม่มีอะไรหล่นลงมาไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ทั้งนั้น
ไปนั่งตรงนั้น แล้วอย่าลุกไปไหน
ค่ะ อิงดาวเดินไปนั่งที่โซฟาตามคำสั่งอย่างว่าง่ายซึ่งเธอก็แอบกลัวอยู่ในใจเพราะดูจากสายตาอนาวินตอนนี้สิ อาฆาตมาตร้ายดุยิ่งกว่าผีห่าซาตาน
ผมรู้นะว่าคุณด่าผมอยู่ในใจ
รู้ดีจัง อิงดาวส่งยิ้มหวานกลับไปแต่สิ่งที่อนาวินได้รับคือการกวนประสาทต่างหากและขอบคุณมากที่เข้าห้องนอนไปโดยไม่ต่อล้อต่อเถียงเหนื่อยที่จะปะทะคารมแล้ว
ไปสิ
เมื่อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยอนาวินก็บอกคนที่นั่งแข็งเป็นหิน ออกมาสักที เธอบ่นดังๆให้เขาได้ยินเพราะเขาหายเข้าไปยี่สิบนาทีนานจนเผลอคิดว่าตู้เสื้อผ้ามีประตูให้ทะลุมิติไปที่อื่น
ผมรอคุณอาบน้ำนานกว่านี้อีก
เขาเถียงกลับที่หายไปนะไม่ได้แต่งตัวนานแต่แอบมองดูอยู่ต่างหากว่าเธอจะไม่ไปไหนตามคำสั่งหรือเปล่า เอาเป็นว่า ขอบคุณที่ให้ฉันมาอาบน้ำที่นี่นะคะ ที่ด่าก่อนหน้านี้ก็ ลืมๆไปแล้วกันนะคะ
ตบหัวแล้วลูบหลัง
อนาวินแอบบ่นออกมาเบาๆรบกวนไม่ถามอะไรที่ไม่เข้าหูนะคะและขอความกรุณาช่วยไปส่งฉันด้วย
เชิญครับ
เขาผายมือก่อนจะเดินนำกดลิฟต์และใส่รหัสโดยไม่กลัวว่าเธอจะแอบมอง
ขอบคุณค่ะ
อิงดาวพูดจบก็เดินเข้าไปอยู่ในลิฟต์กับเขาสองคน อึดอัดกว่าอยู่กับคนสิบคนเป็นไหนๆว่าแล้วก็ตรงดิ่งไปที่ห้องจัดเลี้ยง
พี่ดาวหายไปไหนมาตั้งนาน หัวพี่ไปโดนอะไรมา แล้วทำไมพี่ถึงได้อยู่กับคุณวินสองคนล่ะคะ ใช่เดี๋ยวก็โดนแฟนเก่าเขาอาละวาดอีกหรอก
เจนจิรากับภัทรารัวคำถามใส่ไม่ยั้งเมื่อเห็นหน้าอิงดาวก่อนหน้านี้ถามธนภัทรว่าเห็นเธอไหมก็ไม่ยอมตอบคำถาม
เดี๋ยวอะไรล่ะไอ้ที่หัวแตกก็เพราะยายนั่นขึ้นมาโวยวายโยนจานของชำร่วยไปทั่ว แล้วพี่ก็โดนลูกหลงเนี่ย เขาพาพี่ไปทำแผลมาเหรอ คุณวินน่ะ
เจนจิรามองอนาวินที่ยืนคุยกับคนอื่นๆอยู่ห่างๆจับผิด
อืม พี่ดาวลงไปพักที่ร้านไหมคะทางนี้พวกเราจัดการได้แค่เก็บของเอง
ภัทราถามอย่างเป็นห่วง
ไม่เป็นไร พี่ยังโอเค แล้วทำไมพี่ใส่ชุดนี้ชุดเดิมไปไหน ชุดเดิมเปื้อนเลือดพี่ก็เลยต้องเปลี่ยนชุดใหม่ไม่มีอะไรหรอก แล้วพี่เลือกชุดนี้มาเปลี่ยนเนี่ยนะมันเชยมาก เหมือนชุดคลุมท้องเลย
ภัทรามองชุดเดรสสีฟ้าอ่อนที่ตัวใหญ่กว่าอิงดาวหลายนิ้วมันทำให้เธอดูอ้วนและสูงวัยกว่าปกติ
เออนะเวลาหน้าสิวหน้าขวานเรื่องมากไม่ได้หรอก
อิงดาวรีบแก้ตัวให้ธนภัทรเพราะเขาน่าจะได้ยินที่ภัทราพูด
ขอโทษนะครับ
และเขาก็พูดแทรกขึ้นมากลางวงสาวๆทั้งสาม
มีอะไรหรอคะ คุณพัด
อิงดาวส่งยิ้มให้ธนภัทรที่วันนี้เขามีน้ำใจช่วยเหลือเธอ
คุณวินให้ผมมาเตือนคุณดาวว่าอย่าลืมไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
เธอตอบรับและหันไปส่งสายตาดุเจนจิราและภัทราที่มองมาที่เธอแล้วยิ้มยิ้ม
ขอตัวก่อนนะครับ
ธนภัทรพูดจบก็สบตาภัทราเธองงว่าทำไมเขามองเธอแบบนั้นหรือว่าเขาเป็นผู้ชายประเภทที่ชอบหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่า หล่อจัง เวลาผ่านมาไม่นานข้าวของที่เคยจัดตกแต่งอย่างสวยงามถูกขนย้ายออกไปจนหมดเหลือเพียงความว่างเปล่าของห้องจัดเลี้ยงและคนงานที่กำลังย้ายของอีกสองสามอย่างลงจากเวที อิงดาวยืนมองป้ายชื่อของอนาวินกับกันตาที่ค่อยๆถูกปลดลงอย่างใจหายก่อนจะหันไปคุยกับอนาวิน
เสียดายนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นงานนี้น่าจะเป็นงานที่สวยที่สุดที่ฉันเคยจัดมาเลยค่ะ ร้านของเราเตรียมงานกันหนักมาก ทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบ เราอยากให้ทุกคนพอใจโดยเฉพาะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ฉันอยากให้ทั้งคู่มีความสุขมากที่สุดในวันนั้น การได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนในงานมันคือความสุขของคนทำ wedding studio เลยค่ะ
ไม่ต้องมายืนไว้อาลัยให้หรอก ผมจ่ายเงินให้คุณ คุณกับพนักงานในร้านก็ต้องทำงานสุดความสามารถ แบบนี้ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้ไว้อาลัยให้คุณหรอกค่ะ ฉันเสียดายผลงานสวยๆที่ไม่ได้โชว์ให้อีกหลายร้อยชีวิตได้เห็นต่างหาก
แต่ผมไม่ชอบที่คุณพูดเมื่อกี้ ผมไม่ชอบให้ใครมาเห็นว่าผมมันน่าสงสาร ผมไม่อยากให้ใครพูดว่าผมมันโง่ ผมมันอ่อนแอ
แปลว่าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ คุณเลยรับไม่ได้ที่คนอื่นรู้ทันว่าคุณรู้สึกยังไง คุณถึงได้พูดจาหาเรื่องฉันอยู่แบบนี้
ผมไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้น
แล้วคุณจะเดือดร้อนทำไมล่ะ ถ้าไม่ได้สนใจสิ่งที่ฉันพูดจริงๆทำไมต้องมาต่อว่าฉันด้วย
ผมไม่ชอบให้ใครมานินทาผมลับหลัง
นินทามันใช้กับการพูดถึงบุคคลที่สามในเรื่องไม่ดี ถ้าคุณไม่อคติ คุณจะรู้ว่าที่ฉันพูดไปมีแต่ความห่วงใยทั้งนั้น
ไม่ต้องมาห่วงใยหรือเห็นใจผม ผมไม่ต้องการ
อนาวินตอบกลับไปด้วยความโกรธเขาไม่ต้องการแบบนี้เขาไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาเจ็บช้ำขนาดไหนไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าหัวใจแตกสลายไม่มีชิ้นดี
ก็เรื่องของคุณสิ เชิญอยู่กับความทุกข์ไปก็แล้วกัน
จะไปไหน คุณจะด่าผมแล้วเดินหนีผมไปไม่ได้นะ
อนาวินเอื้อมมือไปรั้งแขนของอิงดาวที่กำลังจะเดินหนีไปทางอื่น
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
เธอสะบัดมือเข้าออกอย่างรังเกียจ
ผู้หญิงสมัยนี้เป็นอะไรกันหมดทำเป็นห่วงเนื้อห่วงตัว แต่ในหัวก็คิดแต่เรื่องอ่อยผู้ชาย อยากจับผู้ชายรวยๆมาเป็นผัว
อะไรของคุณ พูดอะไร
ผมเจอมาเยอะ ไอ้มารยาที่ทำเป็นเล่นตัวแบบคุณเนี่ย
อนาวินนึกถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาวันที่เขาได้เจอกับกันตาครั้งแรกเธอวิ่งหอบแฟ้มเอกสารเข้ามาในลิฟต์และส่งยิ้มขอบคุณที่เปิดประตูรอเธอสวัสดีเขาในฐานะเจ้านายแกล้งทำแฟ้มตกลงพื้นจนต้องช่วยเก็บตอนแรกก็ไม่คิดจะเล่นด้วยแต่ยิ่งได้เจอเธอบ่อยๆเขาก็อดที่จะมองข้ามความสวยและความพยายามของกันตาไม่ได้เขาลองเปิดโอกาสให้เธอเข้ามาในชีวิตและได้เรียนรู้นิสัยใจคอของกันและกันกันตาเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่เธอไม่อายที่จะบอกชอบเขาก่อนอนาวินพอใจในความกล้าเขาคิดอยู่เสมอว่าทั้งหญิงและชายมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกคนที่ตัวเองต้องการทั้งคู่คุยกันมาเรื่อยๆจนเกิดความรักเขาต่อสู้เพื่อให้กันตาเป็นที่ยอมรับของครอบครัวเขาทำให้ชีวิตธรรมดาธรรมดาของเธอดีขึ้นทำให้เธอได้ใช้ของแบรนด์เนมได้ทานอาหารหรูได้มีเงินใช้เดือนละเป็นแสนเขาไม่เคยเสียดายเงินเพราะเต็มใจให้จนเวลาผ่านไปอนาวินจึงคิดว่าเขาศึกษานิสัยและรู้จักกันตาดีพอจึงตัดสินใจขอเธอแต่งงานแต่เวลาที่ผ่านมามันคงยังน้อยเกินไปหรือไม่ก็โง่เกินกว่าจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นยังไงเมื่อเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นสิ่งที่กันตาเคยทำเพื่อต้องการเข้าหาเขาเขามองว่ามันเป็นมารยาของผู้หญิงที่เห็นแก่ได้ผู้หญิงที่หวังแต่จะได้เงินจากเขาเลยทำให้เขามองว่าสิ่งที่อิงดาวทำอยู่นี้มันแปลว่าเธอกำลังเรียกร้องความสนใจโดยเหมารวมว่าผู้หญิงหน้าไหนก็เหมือนกันหมด
คุณคงเคยเจอแต่ผู้หญิงแย่ๆบ่อยสินะ ถึงคิดว่าฉันเป็นเหมือนคนพวกนั้น ปล่อยฉัน
เธอพยายามดิ้นเมื่อเขาตรงเข้ามาบีบที่ไหล่
ผู้หญิงมันก็เป็นเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ อยากได้อะไรเกินตัว
อย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคุณกันตา ปล่อย
อิงดาวจ้องตาเขาอย่างไม่ยอมแพ้
อย่าพูดชื่อ ของผู้หญิงคนนั้น
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ในเมื่อคุณอยากจมอยู่กับสิ่งแย่ๆฉันก็ช่วยผลักคุณให้จมลึกเข้าไปอีกไง
นายครับ
พอเถอะครับ ธนภัทรที่ยืนนิ่งอยู่นานก็รีบเข้ามาห้ามเขารู้ว่าเจ้านายรักคุณกันตามากและในสถานการณ์แบบนี้มันคงยากที่เขาจะควบคุมอารมณ์ได้แต่เขาก็ไม่ควรทำร้ายคุณอิงดาวแบบนี้เธอไม่ได้ทำผิดอะไรและตอนนี้คนงานก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นด้วย
อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ ไม่พอใจอะไรก็ค่อยๆคุยกัน คุณสองคนกลับไปพักผ่อนเถอะนะครับงานที่นี่เหลืออีกไม่เยอะผมดูแลเองได้ครับ
เห็นด้วยค่ะ ฉันอยากเลิกทำงานบ้าๆนี่เต็มทนแล้ว
อิงดาวมองค้อนอนาวินและผลักเขาออกห่างเหนื่อยกายยังไม่เท่าเหนื่อยใจในตอนนี้เธอด่าเขาด้วยสายตาอีกครั้งก่อนจะเดินหนีไป
ฝากด้วยนะพัด
อนาวินที่อารมณ์เย็นลงหันไปแตะบ่าธนภัทรอย่างขอบใจที่ช่วยเตือนสติจากนั้นเขาก็ตรงไปยังที่จอดรถของตัวเองและขับผ่านป้ายรถเมล์หน้าตึกซึ่งมีอิงดาวยืนเรียกรถแท็กซี่อยู่จึงจอดรถห่างออกมาและมองเธอผ่านกระจกหลัง รถแท็กซี่ผ่านไปสี่คันแต่ไม่มีใครรับเธอเลยรถเมล์ก็วิ่งผ่านไปแต่คงไม่ใช่คันที่เธอต้องการ อย่าบอกนะว่า อิงดาวพูดอย่างตกใจรักคนหวาดกลัวเธอคิดว่าร้อนจนเหงื่อไหลแต่ของเหลวที่ไหลลงมานั้นกลับเป็นเลือดจากบาดแผล ใช่ เธอยังไม่ได้ไปหาหมอทำแผลเลยและเธอก็เริ่มปวดหัวอีกครั้งอนาวินเห็นเธอมองซ้ายมองขวาและคอยเช็ดหน้าผากอยู่ตลอดก็ใจคอไม่ดี แต่ทำไมต้องเห็นใจเธอด้วยล่ะในเมื่อเธอพูดจาแทงใจดำเขาขนาดนั้นไม่เห็นมีเหตุผลที่จะต้องรู้สึกผิด เมื่อสิ้นสุดความคิดเขาก็ขับรถออกไป เฮ้ย เสียงตกใจดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของอิงดาวแต่มีชายแปลกหน้าจอดรถแล้ววิ่งตรงไปหาอิงดาวที่เป็นลมนอนหมดสติต่อหน้าต่อตาตรงป้ายรถเมล์จิตสำนึกฝ่ายดีทั้งหมดที่มีบอกให้เขารีบลงไปช่วยเธอโดยเร็ว
คุณ คุณได้ยินผมไหม
เขามองไปรอบๆก็ไม่เห็นใครนอกจากเธอจึงรีบหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมากดซับเลือดที่ไหลเยอะขึ้นเรื่อยๆและอุ้มเธอขึ้นรถอย่างรวดเร็ว
หัวแตกเป็นลมมาสิบนาทีแล้ว
เขาบอกกับบุรุษพยาบาลพร้อมกับอุ้มเธอนอนบนเตียงเสียงล้อดังสลับกับเสียงรองเท้าดังกระทบพื้นตลอดทางไปยังห้องฉุกเฉิน
ผมจัดการเองครับ
เขาหยิบเครื่องมือทางการแพทย์มาทำแผลให้อิงดาวอย่างเชี่ยวชาญในฐานะที่เป็นหมอเรื่องแค่นี้ไม่ใช่งานยากใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จ แผลที่โคนผมเหนือหน้าผากไม่ได้ลึกแต่ก็ควรเย็บสักสามเข็มเพื่อความปลอดภัย
คนไข้อ่อนแรงมาก คงต้องนอนให้น้ำเกลือที่นี่ก่อนนะครับ
เขาบอกพยาบาลหลังจากตรวจร่างกายคนป่วยจนเสร็จ
คุณหมอรู้จักคนไข้เป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะ รบกวนขอข้อมูลไปทำประวัติคนไข้ด้วยนะคะ
ผมไม่รู้จักครับ
คำตอบของเขาทำเอาพยาบาลยืนงงไปหลายวินาทีแต่เขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังจัดแจงให้เธอได้นอนพักฟื้นในห้องใช้หน้าที่การงานของตัวเองเป็นหลักประกันว่าหากเธอไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลเขาจะออกเงินเองทั้งหมด
วันนี้ผมเข้าเวรถึงสี่ทุ่ม ยังไงถ้าคนไข้ตื่นแล้วเรียกผมด้วยนะครับ ส่วนข้อมูลคนไข้ รอเธอตื่นค่อยสอบถามแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะหมอ
มีอะไรจะถามหรือเปล่าครับ
แทนที่จะย้ายอิงดาวจากห้องฉุกเฉินไปยังห้องพักฟื้น พยาบาลก็มัวแต่ยืนยิ้มหวานอยู่
ไม่มีค่ะคุณหมอ ขอตัวนะคะ
ครับ
เขาส่งยิ้มน้อยๆไปให้ ไม่อยากให้ใครต่อใครคิดว่าตัวเองเป็นคนดุ แม้ในใจจะรำคาญที่ถูกหว่านเสน่ห์ใส่ทุกทีไป
ตื่นแล้วเหรอครับ
นายแพทย์หนุ่มส่งยิ้มให้อิงดาว เธอค่อยๆลืมตาสู้กับแสงและมองไปรอบๆ ก็เห็นว่าตัวเองอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมขาวสะอาด ข้างเตียงมีที่กั้นและสายน้ำเกลือเชื่อมต่อที่มือตัวเอง
ใครพาฉันมาส่งโรงพยาบาลคะ
เธอเห็นว่าเขาเป็นหมอเพราะเสื้อที่เขาใส่และอุปกรณ์คล้ายหูฟังที่ห้อยคอเขาไว้ แต่เธอไม่รู้เรียกว่าอะไร และชื่อของเขาที่ปักอยู่บนเสื้อว่า นายแพทย์อาทิตย์
ผมเองครับ ผมเห็นคุณเป็นลมอยู่ที่ป้ายรถเมล์
หมออาทิตย์ส่งยิ้มให้เธออย่างใจดีตามแบบฉบับคุณหมอ ดีใจที่เห็นคนไข้อาการดีขึ้น
ขอบคุณมากนะคะ ฉันคิดว่าต้องเป็นผีเฝ้าป้ายรถเมล์ซะแล้ว
อิงดาวนึกถึงสภาพของตัวเองตอนนั้น เธอปวดหัวจนแทบยืนไม่ไหว เลือดก็ไหลไม่หยุด ตอนนั้นยาที่กินไปก่อนคงหมดฤทธิ์ เรี่ยวแรงที่มีก็พลอยหมดตามไปด้วย
ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วนะครับ สุขภาพโดยรวมยังแข็งแรงดี เมื่อช่วงบ่ายหมอเย็บแผลที่หน้าผากบริเวณใกล้โคนผมสามเข็ม ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
หมออาทิตย์กลับมาทำหน้าที่อีกครั้ง รับกระจกจากพยาบาลและส่งให้เธอได้ดูแผล เขาแทนตัวเองด้วยคำว่าหมออย่างเช่นทุกครั้งที่ทำการตรวจคนไข้ มือถือ ปากกาและกระดาษที่มีแผ่นเหล็กรองไว้ เพื่อเตรียมวิเคราะห์อาการของคนไข้ จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ชอบไหมคะ ถ้าชอบฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไป รวมถึงแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้มาฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันในตอนหน้าค่ะ